สหรัฐลงทุนระบบขนส่งด่วน เก้าสิบ นาที ไปที่ไหนก็ได้บนโลก คน สัตว์ สิ่งของ ไปได้หมด สูงสุด หนึ่งร้อย ตัน กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา หรือ USAF ลงนามข้อตกลงกับ Rocket Lab ยู เอส เอ บริษัทด้านจรวดขนส่งอวกาศสัญชาติอเมริกัน เพื่อทดสอบความเป็นไปได้ในการทำระบบขนส่งในโลก ด้วยจรวดตามแผนงานของ USAF ที่ต้องการสร้างระบบขนส่งด้วยจรวด หรือ Rocket Cargo ที่สามารถเดินทางไปยังส่วนใดของโลกก็ได้ โดยระยะเวลา หกสิบถึงเก้าสิบ นาที รองรับน้ำหนักสัมภาระหรือสิ่งของสูงสุด หนึ่งร้อย ตัน กองทัพอากาศสหรัฐสนใจลงทุนระบบขนส่งด้วยจรวด หรือ Rocket Cargo ที่สามารถเดินทางไปยังส่วนใดของโลกก็ได้ ด้วยระยะเวลา หกสิบถึงเก้าสิบ นาที รองรับน้ำหนักสัมภาระสูงสุด หนึ่งร้อย ตัน ล่าสุดได้เซ็นสัญญาทดสอบความเป็นไปได้กับเอกชนแล้ว รายละเอียดโครงการขนส่งด้วยจรวดของกองทัพอากาศสหรัฐ จรวดขนส่งของ Rocket Lab ยู เอส เอ นั้น คือ Neutron ซึ่งเป็นจรวดแบบใช้ซ้ำ หรือ Reusable Rocket แบบ สอง ระยะ หรือ Two Stage Rocket รองรับการขนส่งไปยังระดับวงโคจรต่ำ หรือ Low Earth Orbit ด้วยสัมภาระน้ำหนักสูงสุด สิบสาม ตัน แรงขับดันในระยะที่ หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย กิโลนิวตัน หรือ เค เอ็น ใช้เครื่องยนต์ของบริษัท เก้า ตัว และขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงจากมีเทนเหลว หรือ Liquid Methane ในภารกิจทดสอบตามโครงการ ทดสอบจรวดเพื่อการขนส่งที่คล่องตัวระดับโลก หรือ REGAL Rocket Experimentation for Global Agile Logistics ซึ่งรับผิดชอบโดยกองทัพอากาศสหรัฐนั้น จะดูข้อมูลต่างๆ ตลอดเส้นทางการปล่อยจรวด ขึ้นไปยังระดับวงโคจร และกลับลงมายังโลก เช่น อุณหภูมิ ความดัน แรงจากการเร่งตัวของจรวด เส้นคลื่นความร้อน ตลอดจนปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจส่งผลต่อการขนส่ง เนื่องจากโครงการดังกล่าว จะต้องสามารถขนส่งมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตได้ด้วย ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โครงการ Regal ได้ตั้งงบประมาณเริ่มต้นกว่า สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ พันหกร้อย ล้านบาท เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ และทดสอบการใช้จรวดขนส่งระหว่างพื้นที่บนโลก และตั้งเป้าหมายไว้ว่า จรวดจะต้องมีประสิทธิภาพในการขนส่งสิ่งของ หรือมนุษย์ที่มีน้ำหนักรวมไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัน ไม่รวมน้ำหนักตัวจรวด โดยใช้ระยะเวลาขนส่งจากจุดส่ง ไปยังพื้นที่ต่างๆ ของโลกได้ภายในเวลา หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ทั้งนี้การทดสอบดังกล่าว คาดว่าจะเริ่มต้นได้ในปี สองพันยี่สิบหก นี้
สหรัฐเตรียมใช้จรวดเป็นระบบขนส่งโลก เก้าสิบ นาที ไปที่ไหนก็ได้จริงหรือ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ที่กรุงเทพ แต่ในอีกไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง คุณสามารถไปโผล่ที่อีกซีกโลกหนึ่ง ไม่ใช่ด้วยเครื่องบิน ไม่ใช่ด้วยรถไฟความเร็วสูง แต่ด้วยจรวด ฟังดูเหมือนหนังไซไฟ แต่วันนี้แนวคิดนี้กำลังถูกพัฒนาจริง โดยกองทัพสหรัฐอเมริกา ระบบขนส่งโลกด้วยจรวด กองทัพอากาศสหรัฐกำลังศึกษาระบบที่เรียกว่า Rocket Cargo หรือระบบขนส่งด้วยจรวดความเร็วสูง แนวคิดคือ ยิงจรวดจากจุดหนึ่งของโลก แล้วให้มันไปลงจอดอีกจุดหนึ่งภายในเวลาเพียง หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของสำคัญ แนวคิดในอนาคตตั้งเป้าไว้สูงถึงน้ำหนักบรรทุก ร้อย ตัน ทำไปเพื่ออะไร คำตอบคือ ความเร็ว ในทางทหาร การส่งกำลังพลหรืออุปกรณ์ช้าเพียงไม่กี่ชั่วโมง อาจหมายถึงความเป็นความตาย ระบบนี้จะทำให้ส่งกำลังเสริมไปพื้นที่วิกฤตได้แทบจะทันที ขนส่งอุปกรณ์ช่วยเหลือภัยพิบัติข้ามโลกในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง พูดง่ายๆคือ จากหลายวันเหลือแค่ชั่วโมงเดียว โครงการ Rigel คืออะไร โครงการนี้มีชื่อว่า Rigel Rocket Experimentation for Global Agile Logistics เป็นโครงการวิจัยของกองทัพสหรัฐ ที่เริ่มตั้งงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง กว่า สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ล่าสุด พวกเขาได้เซ็นสัญญากับบริษัทเอกชน ชื่อว่า Rocket Lab ยู เอส เอ เพื่อทดสอบความเป็นไปได้จริงของแนวคิดนี้ จรวดที่ใช้ทดสอบ Neutron จรวดที่ถูกเลือกคือ Neutron เป็นจรวดรุ่นใหม่ของ Rocket Lab เป็นจรวดแบบใช้ซ้ำได้ แบบ สอง ขั้นตอน ใช้เชื้อเพลิงมีเทนเหลว ออกแบบมาให้ลงจอดกลับมาใช้งานใหม่ได้ ปัจจุบัน Neutron รองรับการบรรทุกขึ้นวงโคจรต่ำได้ราว สิบสาม ตัน ซึ่งยังไม่ถึงเป้าหมาย ร้อย ตัน แต่ถือเป็นก้าวแรกของการทดลอง สิ่งที่ต้องทดสอบไม่ใช่แค่บินได้หรือไม่ การทดสอบของโครงการ Rigel ไม่ได้ดูแค่ว่าจรวดบินได้หรือไม่ แต่ต้องเก็บข้อมูลสำคัญเช่น ความร้อนขณะทะลุชั้นบรรยากาศ แรงเร่งหรือแรง G ความดัน อุณหภูมิ ความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิต เพราะเป้าหมายในอนาคตคือการขนส่งมนุษย์จริง ๆ แล้วคนจะนั่งจรวดได้จริงไหม นี่คือคำถามใหญ่ แรง G ตอนปล่อยและลงจอด รุนแรงกว่าการขึ้นเครื่องบินหลายเท่า ดังนั้น ระบบนี้อาจไม่เหมาะกับการเดินทางทั่วไป แต่จะถูกใช้ในกรณีจำเป็นระดับสูงเท่านั้น เช่น ภารกิจทหาร การอพยพฉุกเฉิน ภารกิจพิเศษระดับโลก สรุป นี่คืออนาคตหรือแค่ไอเดีย ณ ตอนนี้ Rocket Cargo ยังอยู่ในขั้นทดลองและวิจัย ยังมีความท้าทายอีกมาก ทั้งด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัย และต้นทุน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ระยะทางอาจไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป จากการเดินทางหลายวันอาจเหลือเพียงไม่ถึง เก้าสิบ นาที ถ้าคุณชอบคลิปแนว เทคโนโลยีอนาคต อวกาศ ไอเดียที่เปลี่ยนโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า
การขนส่งแห่งยุคอนาคต เมื่อระยะทางไม่ใช่อุปสรรคของมนุษยชาติอีกต่อไป ในอดีต การเดินทางข้ามทวีปต้องใช้เวลาเป็นเดือน ต่อมาเครื่องบินทำให้เหลือเพียงชั่วโมง แต่ในยุคอนาคต มนุษย์กำลังตั้งคำถามใหม่ว่า ถ้าเราย่นระยะเวลาการเดินทางให้เหลือแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงได้ล่ะ นี่ไม่ใช่จินตนาการ แต่มันคือทิศทางของการขนส่งแห่งยุคอนาคต ความเร็วคือหัวใจของโลกยุคใหม่ โลกในวันนี้เคลื่อนที่เร็วกว่าที่เคย ข้อมูลเดินทางเร็วกว่าแสงในสายเคเบิลใยแก้ว แต่การขนส่งทางกายภาพยังคงติดข้อจำกัดของเวลาและระยะทาง อนาคตของการขนส่งจึงไม่ได้แข่งกันที่ถูกที่สุด แต่แข่งกันที่คำว่า เร็วที่สุด ยุคของการเดินทางเหนือขีดจำกัดเดิม เทคโนโลยีการขนส่งแห่งอนาคตกำลังพาเราก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ รถไฟความเร็วระดับหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ระบบไฮเปอร์ลูปที่วิ่งในท่อสุญญากาศ และแม้แต่การใช้จรวดเดินทางบนโลก ใช่ครับ จรวดที่เราเคยเห็นใช้ส่งมนุษย์สู่อวกาศกำลังถูกนำมาคิดใหม่ เพื่อใช้เป็นยานขนส่งความเร็วสูงบนโลก จากอวกาศสู่การเดินทางบนโลก แนวคิดนี้เรียกว่า Rocket Based Transportation หลักการคือการพายานพาหนะขึ้นสู่ระดับความสูงมาก ก่อนจะปล่อยให้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ก่อนจะกลับลงจอดยังปลายทาง ผลลัพธ์คือ การเดินทางข้ามโลกที่อาจใช้เวลาเพียง หกสิบถึงเก้าสิบ นาที จากนิวยอร์กไปโตเกียว จากยุโรปสู่ออสเตรเลีย ในเวลาที่สั้นกว่าการดูหนังหนึ่งเรื่อง การขนส่งในอนาคตไม่ได้ไว้แค่คน เมื่อพูดถึงอนาคตของการขนส่ง เราไม่ได้พูดถึงแค่การเดินทางของมนุษย์ แต่รวมถึงการขนส่งสินค้าเร่งด่วน อุปกรณ์แพทย์ อวัยวะสำหรับการปลูกถ่าย การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และภารกิจฉุกเฉินระดับโลก เวลาที่ประหยัดได้อาจหมายถึงชีวิตที่รอดเพิ่มขึ้น โลกที่เล็กลงอย่างแท้จริง เมื่อการเดินทางข้ามโลกใช้เวลาใกล้เคียงกับการเดินทางข้ามเมือง โลกทั้งใบจะรู้สึกว่าเล็กลงอย่างแท้จริง เส้นแบ่งระหว่างประเทศจะมีความหมายเชิงภูมิศาสตร์น้อยลง โอกาสทางเศรษฐกิจ การศึกษา และความร่วมมือระดับโลกจะเกิดขึ้นได้รวดเร็วกว่าเดิม แต่ทุกอนาคตมาพร้อมความท้าทาย แน่นอนว่าการขนส่งแห่งอนาคตไม่ได้มีแค่ข้อนี้ ยังมีคำถามสำคัญรอคำตอบเช่น ความปลอดภัยของผู้โดยสาร ต้นทุนที่สูงมาก ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และข้อจำกัดด้านกฎหมายระหว่างประเทศ อนาคตจึงไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจของมนุษยชาติ สรุป อนาคตของการขนส่งคืออะไร อนาคตของการขนส่งไม่ใช่แค่ไปให้เร็วขึ้นเท่านั้น แต่คือการเชื่อมโลกทั้งใบให้ใกล้กันกว่าที่เคยเป็น วันที่เรามองโลกแล้วรู้สึกว่าไกล อาจกำลังจะหมดไป และบางทีการเดินทางข้ามโลกในหนึ่งชั่วโมง อาจกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับคนรุ่นต่อไป